ไฟฉายสองอันน่ะดอกมาหนึ่งสิ
ฮะ มีอันเดียว
มีพี่แทนไม่ได้เก็บมา
อ้าว อ้าว
ไม่ได้เก็บมาพี่
พี่ฝากไฟฉายแทนกับแทนไว้ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่
ที่บอกว่า พี่โยนไฟฉายให้แทนแล้วพี่บอกว่าถ้าพี่เข้าไปแล้วถ้าพี่ตายหาแทนก็กลับบ้านไปเลยอะ เออ โอแทนจบแล้ว แล้วเราไม่มีตังค์นะด้วย งั้นเอาไฟฉาย งั้นให้เอาไฟฉายมา ไฟฉายมาแล้ววิ่งตามมาถ้าพี่บอกให้วิ่ง วิ่งถ้าพี่บอกให้เก็บของเก็บนะ
โอเคพี่
มันมีดาวไททันเพราะมันมีบอกด้วยว่าดาวดวงไหนเป็นอีคลิปอะ อยากไปดาวให้ตื่นเต้นไหมล่ะ ไม่มีอะไรเลยภูเบศ โคตรเปลืองทรัพยากร เอ้า มีเก็บเลยแทนไหนวะเนี่ย แทน แทนไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ข้างหลังน่ะ
ภูเบศอยู่ไหน
มันมืดอะ
ไม่เป็นไร ไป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  ไม่มีอะไรแล้วภูเบศตรงนั้นพี่ดูแล้ว
อี
โอ้เสียงวิ่งโคตรแบบ ไปไหนกันอ่ะ มานี่ มานี่มานี่
เฮ้ยอะไร
พี่คิดว่าเรายิ่งอยู่นานเรายิ่งเจอผีแน่เลยวะเราต้องรีบแล้วหรอ เฮ้ยแทนเก็บ
เก็บอะไรอะพี่ เออ
มาเหรอ ไม่มีกุญแจข้างหน้ามีกุญแจข้างหน้า กุญแจอยู่ข้างหน้า เก็บกุญแจ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ไปทางขวาก่อน ไม่มีเหี้ยอะไรเลยว่ะ นี่มีบันไดนี่ ไม่มีอะไรเลยว่ะ ขึ้นนี่ไปนู่นนี่ โอ้โหระเบิด ระเบิดระเบิด
ไปได้ไหมเนี่ย
ทางตัน ทำไม่ได้ ไอ้นี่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 
อะไรอะพี่ อ๋อเศษเหล็ก
แทนกดสแกนไปเรื่อยเออ อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตกใจเลยสัตว์
โอ้ฆ่ามัน
อย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าไปเร็วไปเร็ว ตามมาเหรอไม่ตามนี่ ไปนู้นต่อไปนู้นต่อ เหรอ มันเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเป็นไอตัวเนี้ยถ้าอยู่ตัวเดียวไม่อันตรายเว้ยถ้าอยู่หลายตัวมันเป็นตัวที่แบบว่าแต่เราสามารถที่ได้เว้ยเราต้องโยนขยะ
นึกว่าจะไม่รอดครับ แล้วเราสแกน เฮ้ย
ตัวขยะ
ผมไม่มีขยะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปดีกว่า มันแบ่งสามไอ้สัตว์มันแบ่งสาม เนี่ยพี่ว่าเราอยู่เพราะเราอยู่นานเว้ย monster มันเลยเกิดเว้ย เราต้องใช้ เออ ไอตัวนี้มันไอ้นั่นได้เว้ยภูเบศคือมันเป็นตัวล่ออะเหลี่ยมอะ มันใช้เชิงมันได้คือเราเอาโยนขยะที่เราเก็บมาให้มันได้เว้ยมันจะถอยไปเว้ย ไม่อยากได้ ไปฉายที่ดีกว่านี้ อะไรไหม อะไรนะ นั่นน่ะสิ มันกูได้พารานอยตลอดเลยวะ
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Use autopilot แล้ว use autopilot ยังไงวะ มันมี Moon Company Building อยู่นี่เดี๋ยวพี่ดูแบบนึง